สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสัมภาษณ์ ที่จะมาไขข้อข้องใจเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพ กับการฝังเข็มบูรณาการร่างกาย และนี่คือเคสคนไข้จริงที่จะมาร่วมพูดคุยปัญหาสุขภาพกับเราในวันนี้ครับ คุณปู อายุ 46 ปี มีอาการหมดอารมณ์สาว มีภาวะซึมเศร้าอย่างหนัก ใบหน้ามีฝ้า ท้องผูก นอนไม่หลับถึงขนาดต้องรับประทานยา ก่อนที่เราจะไปชมการให้สัมภาษณ์ครั้งล่าสุด ผมขอย้อนกลับไปชมการให้สัมภาษณ์ของคุณปูครั้งแรกกันครับ
รู้สึกว่ามีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างคะเกี่ยวกับร่างกายเรา
รู้สึกค่ะ
ค่ะ
ด้วยทีแรกที่มาที่เนี่ยนะคะก็ศึกษา จากยูทูบด้วยความบังเอิญ แล้วตอนนั้นเรามีความเครียดเรื่องสุขภาพเราคือว่านอนไม่หลับ เราเบื่อเพลีย เหมือนคนเป็นโรคซึมเศร้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็
ค่ะ
ท้องผูก
ค่ะ
กุ้มไปสารพัดแหละว่างด้วยคิดมากก็มาดู
ค่ะ
ก็ดูหลายๆเคสของคุณหมอแล้วก็ดูรายการเทปรายการของคุณหมอด้วย
ค่ะ
ก็เลยปุ๊บปั๊บตัดสินใจชวนแฟน มาคุยดู
ตอนที่คุณปูมีอาการนี่มีอาการมานานหลายปีไหมคะ
โอ้5 ปีแล้วค่ะ <laughs> เรื่องนอนไม่หลับนี่นะคะ5 ปีแล้วก็ทานยาด้วย เหมือนทานยานอนหลับด้วยนะคะ แล้วก็ยาระบายเป็นของคู่กันเลย แล้วก็อะไรที่เขาว่าดี ลองหมด
อย่างเช่นไปทำอะไรมาบ้างคะพี่
อย่าง ตอนนั้นเน้นเรื่องความสวยความงามของตัวเองด้วยก็ไปฉีดโบมาแล้วก็เอฟเฟกต์ตามัว
ค่ะ
โบท็อกนี่มันฉีดมันเป็นยังไงบ้างอะคะ
พี่ไปฉีด บริเวณรอบดวงตาเพื่อลด รอยตีนกา
แพงไหมพี่ตอนนั้น
ก็แพงนะคะแพง
ทำแล้วเป็นยังไงบ้างอะคะพี่
ก็ฉีดแล้วมันก็เห็นนะว่ารอยเหี่ยวย่นมันหาย
จ้ะ
แต่พอตาเราไม่ดีเนี่ย
เป็นยังไงคะ
เราก็ ตามัว
อืม
ครั้งแรกเลย
อ๋อคือก่อนหน้านั้นไม่ได้มัวใช่ไหมพี่
ไม่ได้มัวค่ะ
อ๋อ
ตอนแรกเลยคิดว่า อายุเราเยอะขึ้นเพราะว่าอายุ46แล้วนะคะ
ค่ะ
ก็อายุเยอะขึ้น อาจจะเป็นด้วยสายตาตามสภาพวัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วปรากฏว่ามันไม่ใช่มันปุ๊บปั๊บเลย ช่วงนั้น
คือฉีดแล้วมันเป็นเลยเหรอพี่
เดือนหนึ่งค่ะหลังจากนั้นเดือนหนึ่งแล้วขับรถไปรับลูกที่โรงเรียน จะยูเทิร์น อยู่ๆตารถมาแบบเต็มเลย
มันเป็นเฉียบพลันเหรอคะ
ใช่มัน
อ๋อมันอันตรายนะพี่
หลังจากนั้นเดือนหนึ่งนะคะไม่ใช่ว่าพอฉีดปุ๊บแล้วเป็นเลย เราก็รู้สึกว่าเฮ้ย ก็วิ่งไปหาหมอตา ก็หมอตาก็บอกว่า ตาก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงค่าสายตาที่เคยวัดไว้ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรก็ไปทำอะไรมาอะไรเงี้ยก็ถามหมอก็บอกว่าโบ เขาไม่มีส่วนแต่อาจจะมีบ้างแต่เป็นส่วนน้อย
ก็ไม่ได้รับการยืนยันที่ชัดเจน
ใช่เราก็บอกมันไม่น่าใช่เพราะเราประสบกับตัวเองแต่เราพูดความรู้สึกให้ใคร ฟังเนี่ยมันเขาก็คงไม่ค่อยเข้าใจเราอะไรเงี้ย
ค่ะแล้วอะไรทำให้เราแน่ใจว่ามันเป็นผลกระทบจากตรงนั้น
ก็เวลาผ่านไปสายตาก็กลับมาปกติก็
นานไหมคะ
ค่ะ
คือ
ทำยังไงมันถึงมาปกติอะพี่
ก็ไม่ได้ทำอะไร
ปล่อยไว้เฉย
ก็ปล่อยไว้เฉยๆแล้วก็ ด้วยสารเนาะสารอะไรที่มันเข้าไปก็แล้วแต่พี่คิดอย่างนั้นนะคะ
ค่ะ
ว่ามันก็ออกไปจากร่างกายเราแล้ว ผ่านไปสักระยะหนึ่งซึ่งจำไม่ได้ว่าน่าจะเป็นปีหรือว่าปีกว่าๆกลับไปฉีดอีก
ทำเหมือนเดิมเหรอพี่
ที่เดิมที่เดิมป่ะ
เปลี่ยนค่ะเปลี่ยน
อ๋อ
อ๋อเปลี่ยนค่ะ
ค่ะ
ชอบลอง <laughs> เปลี่ยนหมอก็เหมือนเดิม คราวนี้สังเกตตัวเอง เหมือนเดิม
ฉีดบริเวณดวงตาเหมือนเดิม
ใช่ ที่อื่นไม่เคยฉีดก็เอาใกล้ตาแต่ก็ได้บอกเคสนี้กับหมอที่ฉีดใหม่แล้วอ่ะฮะ
ค่ะค่ะ
สถาบันที่ไปก็เชื่อถือได้
อืมค่ะ
ก็ไปแล้วก็แพงด้วย
ค่ะ
คิดว่าคราวก่อนคงแพงไม่พออ่ะไปเอาใหม่
ลองอีกสักที
ลองอีกสักครั้งหนึ่งก็ไป
ค่ะ
พอฉีดไปเหมือนเดิมเราเพราะเราสังเกตตัวเราเองอยู่แล้ว เดือนหนึ่งผ่านไปค่ะ เริ่ม วัฏจักรเดิมเลย เดะเลย
อืม
แพ้แสงแพ้นู่นแพ้นี่ก็ไปหาหมอตาอีก
ค่ะ
คราวนี้หาทั้งสองโรงพยาบาลเลย
เป็นเฉียบพลันเหมือนเดิม
หมอ เดือนหนึ่งเหมือนเดิมค่ะเดือนหนึ่งผ่านไป
ค่ะ
แล้วก็
เป็นขึ้นมาอีก
เป็นขึ้นมาอีก
ตอนนั้นคิดยังไงพี่มันว่ามันเป็นของปลอมหรือว่ามันเป็นอะไรไหม
แบบว่า คิดว่าหมอก็ยืนยันว่า หมอที่เราไปตรวจตาเขาก็บอกไม่น่าเกี่ยวนะคะอะไรอย่างเงี้ยแต่ค่าสายตาเราเปลี่ยนนิดหน่อยเอง
ค่ะ
เราก็อ่ะโอเคเราฟันธงเองละ ว่าใช่แน่นอนแล้วเราก็บอกเพื่อนว่า รอบข้างว่าเราเป็นอย่างนี้อย่างนี้คนที่ไปด้วยกันเป็นไหมไม่เป็นไม่มีใครเป็นเลย
กลัวไหมพี่ตอนนั้นอะกลัวไหม
กลัวมากตานี่ค่ะ
กลัวตาจะบอด
<laughs> ใช่
มันเป็นอวัยวะสำคัญใช่ไหมคะ
ใช่แล้วก็ช่วงนั้นเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศ แล้วมันไม่มีความสุขไง แสง สีวิไลต่างๆเราแบบเราไม่มีความสุขเลยแฟนลูกต้อง
หายไปหมด
จูง ตลอดเพราะมันแพ้แสงไงคะ
กลัวไหมพี่ตอนนั้นกลัวการมองเห็นมันจะไม่กลับมาเหมือนเดิม
เออกลัวมาก กลัวมากเลย ก็เลยหยุดเรื่องความงามไว้
ค่ะ
แต่ว่า พอมาเมื่อต้นปีมีฝ้า
จ้ะ
กลับมาอีกแต่ไม่เอาตา บอก <laughs> ฉีดเรื่องฝ้าเรื่องฝ้า
ฉีดอีก อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้เกี่ยวกับฝ้า
เพราะอยู่ๆมันขึ้นมาเลย
ค่ะ
แล้วมันเราผิวคล้ำเนาะเราก็ผู้หญิงดูดีอ่ะบอกไม่เหี่ยวช่างมันเอาฝ้าออกไปก่อนละกัน ก็ไปฉีดเรื่องฝ้าเจ็บก็ไม่ฉีดละ ก็เริ่ม อยู่บ้านค่ะก็เริ่มมาดูรายการ ดู YouTube ดูอะไรเนี่ยบังเอิญจริงๆเสิร์ชเข้าไปเรื่องว่า มีปัญหาเรื่องนอนไม่หลับ แล้วคลิป
ซึ่งตรงกับเราใช่ไหมคะ
ต่างๆเนี่ย ขึ้นมา
ค่ะ
แล้วเราก็ เหมือนบุญเนาะก็กดลงไปดูท่านหนึ่งซึ่ง ต้องขอโทษด้วยจำชื่อไม่ได้แล้ว
ค่ะ
ก็มาหาคุณหมอคนนี้คนนี้หมอพงศธรอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เล่าอาการบอกเฮ้ยนี่มันตัวเราเลยนี่หว่าอะไรเงี้ยเราก็ บอกแฟนว่านี่นะนี่นะอะไรเงี้ยแฟนเราก็ช่วงนี้ก็บอก ทำธุรกิจเศรษฐกิจไม่ดี เขาก็ตามใจเราก็อยากให้เราสบายใจเพราะเขารู้ว่าการนอนไม่หลับของเราเนี่ยเขาก็ทุกข์ด้วย เพราะว่าเขาก็ เนาะเป็นคนรองรับอารมณ์เรา
เป็นคนใกล้ชิดค่ะ
เราก็ลงทุกอย่างลงที่เขาหมดเหมือนระเบิด
มีอาการอะไรบ้างที่เกี่ยวกับการนอนไม่หลับที่ทำให้คนรอบข้าง มีผลข้างเคียงกับคนรอบข้างบ้างคะ
คือพอเรานอนไม่หลับเนี่ยเราเครียดไง เราเครียดแล้วเราก็หงุดหงิดง่ายแล้วเราว่างงานทุกคนมองเราว่าเราอะสบายคุณนาย
ค่ะ
สามีดีมากมีลูกที่เรียนเก่งดีมาก ทุกอย่างโอเคหมด โทษนะคะมึงเป็นอะไร เรา
เกิดคำถาม
นี่เพื่อนเราพูดใช่ไหม
อันนี้คือเพื่อน
สบายเกินไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็แต่เราก็รู้ตัวแหละว่า
ค่ะ
ปัญหาครอบครัวเราไม่มี
ค่ะ
มันเป็นอะไรมันต้องระบบอะไรของเราเนี่ยแหละ ก็เริ่มมามองข้ามเรื่องความงามไปแล้ว ก็ ดู YouTube อยู่นั่นแหละ เกี่ยวกับเรื่องเนี้ยค่ะส่วนมากคนที่จะมาหาคุณหมอก็จะมีเรื่องสุขภาพด้วยใช่ไหมคะ แบบ
ทุกๆคนเลยค่ะ
ใช่แบบอ่อนเพลียซึมเศร้าท้องผูก
มีหลายๆอาการรวมๆกัน
นอนลำบาก
ค่ะในหนึ่งคน
ใช่ ซึ่งมันก็ตรงกับเราเราก็ดูไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆจนที่ชวนแฟนมาปุบปับจำได้ว่าวันนั้นเหมือนจะมาเย็นแล้วด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็ มาแฟนเขาก็ไม่ได้เตรียมตัวมาว่า พูดถึงเรื่องราคาเนาะ แต่ว่า พอเราตัดสินใจที่จะทำและทำไปวันแรก อาจจะด้วย หวังค่ะหวังมาก ยานอนหลับจาก3เม็ด ก็ลดลงลดปริมาณลง ลดปริมาณลงเหลือ1เม็ดวันนั้นหลับดีมาก
ก็คือวันแรกที่ทำไป
ใช่วันแรกที่ทำไป
ปกตินี่คือพี่ทานยา3 เม็ดนี้มาประมาณกี่ปีคะ
ก็อย่างที่บอกก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆพี่จำ ระยะเวลาที่แน่นอนไม่ได้แต่ไม่ต่ำกว่า5ปีแน่นอน
คือเพิ่มขึ้นมาเรื่อย
เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆตอนแรกบอกเพื่อนว่าไม่ติดไม่ติดมันอยู่ที่จิต เหมือน <laughs> หมายถึงว่าโม้กับเพื่อนว่า มันต้องกินอะถึงหลับแต่ว่าไม่ติดหรอก แต่สุดท้ายจริงๆแล้วเราติด เพราะว่าพอเราลดปุ๊บเรานอนไม่หลับ
ๆค่ะ
พอฝังเข็มไปวันแรกโอเคค่ะ รู้สึกพอใจแล้วก็มีกำลังใจถึงแม้จะเดินทางมาไกล
ค่ะ
เราก็สู้ ก็มาแล้วก็ พอแล้วก็สังเกตตัวเองเริ่มมาแบบว่าหันมาดูแลตัวเองแล้วก็มาคุยกับน้องๆที่นี่ว่าพี่อย่างงู้นเอ๊ะทำไมฝังไปแล้วอย่างนั้นเจ็บทำไมปวดอะไรอย่างเงี้ยก็ได้รับคำอธิบายแล้วก็
ค่ะ
ค่อยๆปรับตัวเองไปเรื่อยๆ จนทำมาณวันนี้ คิดว่าไม่ถูกหลอกแล้ว
ค่ะ
<laughs> ดีใจค่ะแล้วก็เรื่องฝ้า
จ้ะ
แต่ก่อนฝ้าจะตรงนี้จะชัดมาก
เข้มใช่ไหมคะ
เข้ม ถึงมันไม่เยอะแต่มันชัด แล้วก็วันหนึ่งเราล้างหน้าเสร็จทาครีมของคุณหมออะไรเรียบร้อยก็มานั่ง ลูกชายถามว่านี่แม่ทำไมแม่หน้าเงาเงา
อ่ะอันนี้ลูกชายค่ะ
<laughs> ทำไมหน้าแม่เงาเงาเราก็วิ่งไปที่กระจกเหรอจริงเหรอก็แบบเปิดเถิกใหญ่เลย
ค่ะ
ก็ พอแฟนมาก็บอกเมื่อกี้ตะวันทักอะว่า หน้าดูหน้าเงาอะไรเงี้ยก็เลยวิ่งไปดู คราวนี้ก็มีการเปิดม่านกันเลย
เออพิสูจน์
<laughs> พิสูจน์กันเลย แฟนก็บอกว่าจริงเนาะมันจางขึ้นน่ะ เราก็ คิดถึงประโยคที่ว่าอะไรนะคะสวยจากภายในเนาะ
ใช่ค่ะใช่
เรามาฟื้นฟูสุขภาพเพราะฉะนั้นอันนี้ เราพิสูจน์
มีความสุขมากขึ้น
เราก็ยิ่งดีไงยิ่งดี
ดีใจใช่ไหมคะ
รู้สึกดี
นอกจากฝ้าที่จางแล้วนี่ใบหน้ารู้สึกมีอะไรเปลี่ยนแปลงอีกบ้างคะ
แล้วเวลาเราล้างหน้า
ค่ะ
เราก็วนตามปกติเนาะ นี่ วันหนึ่งหน้ามันแน่นๆ จากที่ว่าด้วยวัยเนาะมันก็คล้อยอะไรเงี้ยเราก็รับได้แหละ
ค่ะ
มันแน่นไงแน่นแล้วก็คราวนี้เริ่มแบบโอ้ ล้างหน้าอย่างมีความสุขค่อยๆแล้วสมัยก่อนนี่แบบ เต็มที่ <laughs> แต่นี้พอมันดีเราเริ่มรักษามันไงคะ
เมื่อสัมภาษณ์เสร็จ คุณปูยังมีขนมติดไม้ติดมือมาฝากคลินิกด้วย ขอบคุณมากเลยนะครับ ไปชมการให้สัมภาษณ์ครั้งล่าสุดของคุณปูกันเลยครับ
ค่ะวันนี้รู้สึกว่าร่างกายเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างคะพี่
ดีขึ้นค่ะ
ยังไงบ้างจ๊ะ
นับวันก็ดีขึ้นนะคะ
ค่ะ
ค่ะ เรื่องนอนไม่หลับก็ได้ลดขนาดยาลงมาแล้วจาก3เม็ดเม็ดครึ่งตอนนี้เหลือเม็ดเดียว
ค่ะ
แล้วก็จะพยายาม จะไม่ทานแล้วนะคะ
คือมันดีขึ้นต่อเนื่องใช่ไหมพี่
ค่อยๆไปนะค่อยๆไปมันจะบอกปุ๊บปั๊บอะไรอย่างเงี้ยก็คงไม่ได้แล้วก็ ตื่นค่ะกลางคืนก็ตื่นปกติเข้ามาเข้าห้องน้ำหรือว่าเสียงดังอะไรก็ตื่นแต่ว่าหลับต่อได้ไม่เหมือนสมัยก่อนซึ่งแบบใครทำให้ฉันตื่นแก อยากจะฆ่าอะไร
คือไม่สามารถหลับตามได้อีกเลย
มันไม่ต่อไม่ติด
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วก็ ที่ดีใจมากต่อจากเรื่องนอนหลับก็คือระบบขับถ่ายค่ะ
ค่ะพี่
เป็นไงบ้างคะ
จากที่ต้องทานยา ระบาย ทุกค่ำคืน <laughs> ก็ตอนนี้ไม่ต้องแล้วค่ะประกอบกับว่าเราเปลี่ยนพฤติกรรมด้วยเนาะอย่างที่เคยบอกว่า
ค่ะ
ที่คุณปูบอกต้องทานยานี่มันทานมานานแค่ไหนยังไงบ้าง
โอ้นี่ทานยาระบายมาตั้งแต่สาวเลยนะ
อ
อืม
ตั้งแต่เรียนมืหาวิทยาลัยเลยอย่างเงี้ย
ม
แสดงว่ากินมาหลายปีมาก
โอ้
ใช่จากชาฟิตนุ่งฟิตเน่อะไรอย่างเงี้ย
เอาทุกอย่าง
เอาทุกอย่างเพราะว่าเป็นคนแบบอาจจะด้วยว่าเราไม่ค่อยทานข้าวด้วยไง
อื
ตื่นสาย
ม
พฤติกรรมวัยรุ่นนะคะไม่ค่อยได้สนใจเรื่องร่างกายเท่าไหร่
ค่ะ
คือเราอยากให้หุ่นดีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะถึงไม่
ก็ไม่เกี่ยวนะเพราะว่าไม่เคยอ้วนไง แต่ว่าเราไม่ค่อยทานอะไรแล้วพอนานๆแล้วมันเหมือนเราก็อึดอัดมาเนาะ
คือไม่หิว ค่ะ
เหมือนมันไม่ได้ระบายอ่ะแล้วก็ ตอนวัยรุ่นผิวดีแล้วพอนานๆเข้าก็เราก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆไงไม่ขับถ่ายไม่อะไรมันก็มาผุดที่หน้าสิว
อืม
ตรงนู้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
ปัญหาส่วนอื่นๆตามมาเนาะจากระบบขับถ่าย
อืม ใช่ๆแล้วก็มันเบื่อไงมันเบื่อว่าโอ้ ทำไมฉันถ่ายยากถ่ายเย็นขนาดนี้ แล้วก็พอมาฝังเข็มเนาะเข็มน้ำครบไปแล้วแล้วก็
ค่ะ
เหลือเข็มศีรษะกับหู
ค่ะ
ก็ ระบบขับถ่ายเนี่ยเข้าที่เข้าทางจริงๆเลยเนี่ย ชัดเจนแล้วตอนนี้
อื
เข้าที่เข้าทางคือยังไงพี่
ม
ก็คือถ่ายทุกวัน
จ้ะ
มีการถ่ายทุกวันประกอบกับว่า
อืม แล้วถ่ายสบายขึ้นไหม
สบายค่ะสบายแล้วก็แอบสังเกตสีด้วยสีโอเค
ค่ะ
นะ
คือเรารู้ตัวเองว่า
เพราะเวลาเขาให้ถ่ายแล้วให้ดูว่าสี มันก็บ่งบอกถึงว่าสุขภาพเราเป็นยังไงเนาะ
คือเรารู้เองว่าสุขภาพเราเริ่มกลับมาแล้ว
ค่ะ
ใช่ใช่
ค่ะ
ก็โอเคทุกอย่างโดยรวมพอใจนะคะแล้วก็ จะดูแลตัวเองไปเรื่อยๆเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวอีกไม่กี่วันอันนี้วันนี้วันที่ครั้งที่18แล้วเว้นบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ดีขึ้นแล้วก็ ผิวหน้าก็กระชับขึ้นฝ้าก็จาง
จ้ะ
ถึงแม้มันจะไม่ได้หายไปเลย แต่มันก็จาง จางขึ้น
อันนี้พี่ได้แต่งหน้ามาไหมคะวันนี้
ไม่ได้แต่งหน้าค่ะ ทาครีมกันแดด
ครีมกันแดดของทางคลินิกของทางคุณหมอ
ใช่ของหมอ
ค่ะ
ที่นี่
ทาแล้วมันเป็นยังไงบ้างพี่ครีมกันแดด
ทาก็ใช้นิดเดียวเนาะแล้วพี่ก็เกลี่ยทั่วใบหน้า
ค่ะ
ใช้ตัวอื่นด้วยป่ะคะ
ไม่ได้ใช้ค่ะ ปกติพี่จะมี B B C C อะไรทั้งหลายแหล่
อืมก็คือเป็นปิดปกปิดนิดนึง
อะไรเงี้ย
นะคะแต่ตอนนี้ก็คือหยุดใช้
ไม่ต้องแล้ว เพราะว่าเราก็อยากจะรู้น่ะ
ค่ะปกติพี่มีฝ้าประมาณช่วงไหนคะพี่
ตรงนี้ อย่างดำเลยเนาะแรกๆที่มาอะไรเงี้ย
อืมค่ะ ค่ะ
แล้วเป็นมัน
สองข้างเลยไหมคะ
ก็กุ้มใจอะไรเงี้ย
จ้ะ
ตอนนี้ก็เริ่มมีหลายคนที่ทักว่าเราสดใสขึ้นไปทำอะไรมา
อย่างคราวที่แล้วที่พี่ปูบอกว่าไปโบท็อกมาแล้วมันไม่หายใช่ไหม
ทั้งโบไม่หาย ไอโบนี่มันมีปัญหากับสายตาเรา
ค่ะ
เราก็เลยอาจจะไม่ทำได้การตามมาด้วย
ได้อาการตามมาด้วย
แล้วก็ฝ้าก็คือเราไปฉีดเมโสมาเพื่อให้มันกระจ่าง
ค่ะ อืม
แต่ว่าฉีดมาครั้งเดียว มันก็ไม่ได้ยังไม่ทันเห็นผลเลือเราไม่รู้ว่าเขามีประสิทธิภาพหรือเปล่า
ค่ะ
อันนี้
จ้ะ
ไม่ว่ากัน เพราะเราไม่สม่ำเสมอด้วย แต่ตอนพอมาฝังเข็มปุ๊บ
ค่ะ
อย่างที่คุณหมอบอกเลือดลมมันดี ร่างกายเราดีเนาะ ระบบขับถ่ายก็ดีขึ้นด้วย ตอนนี้ หน้าตามันแจ่มใส ฝ้าจาง
อืม
อย่างนี้เราพูดได้ว่าการขับถ่ายกลับคืนสู่สภาพเดิมตามธรรมชาติ
ใช่ใช่ เพราะว่าตามธรรมชาติ พี่ไม่รู้จักธรรมชาติมานานแล้ว ก็ขับถ่ายได้เองตามธรรมชาติเนาะ แล้ว
ค่ะ
สะดวกค่ะ คือแบบว่าไม่ได้แบบว่าต้อง ใช้กำลังภายใน อะไรอย่างเงี้ย ก็มีคนทักว่าหน้าตาสดใสขึ้น แล้วก็ผลพลอยได้ <laughs> ที่ได้คือ ผอมลง
อืม
<laughs> ผอมลง แต่ว่าธรรมดาเป็นคนตัวเล็กก็เลย อันนี้ไม่ค่อยอยากผอม แต่ว่าถ้าคนอ้วนอาจจะชอบนะคะ
อืม
ลงไปน้ำหนักลงเยอะไหมคะพี่
ก็โล2โล แต่สำหรับคนตัวเล็กอย่างพี่มันดูเยอะไง
อืมแล้วสัดส่วนเป็นยังไงบ้างคะพี่
แล้วก็ เริ่มเห็นเอว
อ๋อโอเคโอเค
เดี๋ยวจะไปออกกำลังกายนะคะ หลังจากนี้
จ้ะ
สร้างกล้ามเนื้อ แล้วก็ร่องรอยตามวัยนะคะ ที่เราเห็น
พอจะบอกอายุได้ไหมล่ะ
46 อายุ 46 เนาะมันก็จะมีร่องรอยแบบริ้วรอยอะไรเงี้ย
อืมค่ะ
ตามเนี้ย ซึ่งมันก็จะมี
ที่คอ
มันมีติ่ง
ค่ะ
มันมีอะไรอยู่แล้ว แต่ตอนเนี้ย
ตามวัยค่ะ
มันเหมือนผิวเรามันตึงขึ้นหรือไง พี่ก็ไม่แน่ใจเนาะ
จ้ะ
พอเราก็สังเกตไงสังเกต
แต่รู้ว่ามันหายไปแหละ อ่า
เพราะเราจากที่เราดูคลิปดูอะไรเงี้ย พี่ดูซิอะไร มันดีขึ้นอะไรเงี้ย แล้วก็ ก็ดีขึ้นโดยรวมโอเคนะคะ
แสดงว่าตัวพี่ปูก็มีการดูแลตัวเองว่าการฝังเข็มได้ผลขนาดไหน
ใช่ๆ
มีการเช็คด้วยตัวเองด้วย
ใช่เพราะเราก็ต้องดูแล้วเราจะได้เผื่อใครถามเราจะได้แนะนำได้แล้วเราเห็นกับตัวเองเนาะบางทีดูคลิปเราก็ไม่ได้เห็นจริงๆของเขาอะไรอย่างเงี้ยใช่เปล่าแต่มันก็ช่วยเราได้ทางหนึ่งไงแต่ถ้ามันเกิดขึ้นกับเราไม่ว่าอะไรก็ตามน่ะเราสามารถพูดได้ไงพูดออกไปเออนี่เราพูดเรามีตัวตนอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืม
ถ้าเราจะบอกว่าการฝังเข็มมันเป็นการบูรณาการร่างกายขึ้นมาใหม่พี่ว่ามันถูกต้องไหมมันใช่ไหม
ใช่ค่ะ ถ้าอย่างเรื่องสุขภาพเนี่ยเราอาจจะบอกใครไม่ได้เต็มปากเนาะเพราะมันแบบมันอยู่ข้างในมันอยู่ภายในแล้วก็ มันทำให้เราดูดีจากภายนอก พี่ก็ไม่ได้แบบว่า มันจะสวยเป๊ะไม่เหี่ยวไม่ย่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าเราสุขภาพดีตามวัย46ของเราณเวลานี้พี่ก็พอใจนะคะพี่ก็จะบอกเพื่อนว่าเฮ้ยมันไปทำแล้วมันไม่ได้แบบว่า จะกลับมาสาวสวยตึงไม่เหี่ยวไม่ย่นอันนั้นไม่ใช่นะนอกจากก็มีศาสตร์หรืออะไรก็ทำต่อไปอย่างเงี้ยค่ะแต่พี่ได้สุขภาพที่ดีกลับมาแล้วก็มันทำให้มีแรงบันดาลใจว่าเออต่อไปเราต้องดูแลตัวเองอย่างเงี้ยให้มันดีๆมันจะได้ไม่ต้องกลับมารักษาหรือว่าไปกินยานู่นนี่นั่นอีกอะไรเงี้ยค่ะ ก็เรื่องฮอร์โมนพี่ตัดมดลูกไปแล้วนะคะข้างหนึ่งเหลือปีก เขาเรียกอะไรรังไข่
ค่ะ
ข้างหนึ่งซึ่งหมอบอกว่ามันจะผลิตฮอร์โมนไปตามวัยจนเราถึงวัยทองเองโดยธรรมชาติคราวเนี้ยตอนหลังๆเนี่ย ผิวแห้ง เรื่องอารมณ์ เรื่องเซ็กส์เรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันไม่ค่อยจะโอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือเนื่องจากฮอร์โมนเพศเราลดลง
ใช่ แต่ด้วยความว่าเรามีคู่ครองที่เข้าใจเนาะก็ประคองกันไป
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าหลังจากมาฝังเข็มไม่น่าเชื่อนะคะไม่ได้แบบว่าทะลึ่ง
จ้ะ
<laughs> คืออยู่ๆเรารู้สึกว่าเฮ้ย เราไม่ได้มีอารมณ์แบบนี้มานานแล้วอะไรเงี้ยเราก็คุยกับแฟน เพราะ
ประมาณกี่ปีพี่ที่รู้สึกว่ามันหายไปเลยอะ
มันหายไปเลยมันก็ไม่เชิงหายไปเลยเนาะแต่ว่า
คือมันน้อยลงไปเยอะมาก
มันน้อยลงแล้วแบบว่า
ค่ะ
คือว่าเราก็แบบบอกแฟนเราตรงๆอะนะว่าเออมันไม่ค่อยอะไรมันเหนื่อยมันเบื่ออะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เบื่อเขานะแต่มันเบื่อตัวเองอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ
สุขภาพเราด้วย ใช่ไหมคะค่ะ
เออเราไม่อยากเสแสร้งอะไรอย่างเงี้ยไง แต่ อยู่ๆนะวันนี้มันแบบเออโอเคเราก็คุยเล่นกับเพื่อนเราว่าเฮ้ย แหมฉันกลับมามีไฟในซวงอีกครั้งแล้วว่าอะไรอย่างเงี้ยนะเออ ก็อันนี้ที่เห็นชัดอีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
ไม่ได้ฝักใฝ่นะคะแชร์ประสบการณ์ <laughs>
นับจากวันนี้
พอดีน้องอยู่คนเดียว
กับวันแรกนี่ห่างกันกี่วันคะพี่
18 วัน
18วันวันนี้ครั้งที่เท่าไหร่คะ
วันนี้ มาฝังเข็ม
ดั้งเดิมค่ะกับหู
ศีรษะ หูเข็มดั้งเดิม อันนี้ครั้งที่7นะคะ
ค่ะมีคอร์สอะไรบ้างที่พี่ทำไปคะ
จาก10 ครั้ง ก็มีคอร์สฝังเข็มน้ำเนาะเปิดสีดาน
ค่ะ เข็มน้ำย้อนวัยค่ะเข็มไหมเปิดสีดา
เปิดสีดานแล้วก็
เข็มไหมข้างหลังนะคะ
พี่ก็จำชื่อไม่ได้แต่ว่าจำได้ว่าทำครบ
BKM ค่ะ
เบื้องต้น
สามคอร์สมาตรฐานนะคะ
ใช่คอร์สมาตรฐานไป มีฝั่งข้างหลัง BM
BKM ค่ะ
BKM อะไรเงี้ยค่ะ ก็ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเนาะว่าจะเป็นยังไงต่อไปขอบคุณค่ะ
ลอง นะคะ ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ หลังจากฝังเข็มไปนะคะ รู้สึกว่าเราสดใสขึ้นเนาะอารมณ์เราดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก่อนถ่ายรูปลง
ค่ะ ค่ะ
Facebook ต้องใช้แอป มากกว่า2แอปตลอด
360 องศาป่ะพี่
<laughs> ทุกแอปที่ดีใช้มาหมดแล้วค่ะ
ดูหลายแอปมาก
ฟุ้งฟิงมุ้งมิ้งอะไรเรียบร้อยแล้วก็ต้องมาแต่งสีอีกทีนึงเพราะเป็นคนผิวคล้ำ
ค่ะ อืม
แต่ว่าเป็นคนชอบถ่ายรูป
เป็นคนชอบมาก <laughs> ถ่ายทุกที่จนลูกรำคาญ <laughs> เดี๋ยวนี้พอถ่ายรูปออกมาแบบบางทีเรายิ้ม ตาเรายิ้มไปเองตอนนี้ตาเราแบบ
คือมันได้จากข้างในแววตานะคะ
ใช่ เวลานั่นคนอื่นเห็นก็ทักแล้วค่ะทักเริ่มมีเสียงทักเยอะ
ทักว่าไงบ้างคะ
สดใสเนี่ยค่ะเรื่องความสดใสเนี่ยค่ะพอสดใส
ก็คือได้จากดวงตาซึ่งมันยากมากนะคะที่มันจะอ่อกมา
ใช บางทีเราคุยกับเพื่อนเราไม่รู้หรอก เราก็ไม่รู้ตัวนะถ้าเพื่อนไม่บอกเพราะว่าเพื่อนก็รักษาน้ำใจเราเนาะ
ค่ะ
ว่าเฮ้ยเป็นอะไรมีปัญหาอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย
หมายถึงเมื่อก่อนนี้ใช่ไหมค่ะ
ตอนนี้เพื่อนใช่แต่ตอนนี้เพื่อนบอกเอ้ยดูสดใสอะไรเงี้ยบอกเนี่ย ก็ไปฝังเข็มมานะไม่รู้มันเกี่ยวหรือเปล่านะอะไรเงี้ย บอกน่าจะเกี่ยวอ่ะแต่ก่อนตาตัวเองเศร้าๆอะไรเงี้ยถึงปากจะยิ้มอะไรเงี้ยใช่ป่ะแต่เดี๋ยวนี้สบาย
ค่ะ ยิ้มทั้งหน้านะ
ยิ้ม
เวลาคนทักเยอะๆเรารู้สึกยังไงบ้างคะ
มันก็ดีไงมันดีใจใช่ป่ะแล้วก็เราก็เฮ้ยเราไม่ถูกหลอกแล้วเว้ยเอ้ยได้ผลนะอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆก็เชื่อตั้งแต่ว่าเราเรื่องสุขภาพภายในเนาะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ที่เราให้ใครมานั่งเฝ้าดูเราไม่ได้อ่ะอันนี้เราเชื่อแล้วไง
อืม
แต่ไอ้เรื่องข้างนอกเนี่ยมันก็ต้องอาศัยคนนอกใช่ปะ
ค่ะ ค่ะ
ให้เขาดูให้เขาช่วย confirm ว่าโอเคมันเป็นอย่างนั้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
นวัตกรรมใหม่มันเกิดขึ้นมาแล้วพี่ปูเชื่อไหมคะว่ามันสามารถช่วยคุณภาพชีวิตเราให้มันกลับคืนมาได้
ใช่คุณภาพชีวิตนี่สำคัญพอละอย่างพี่เนี่ยเป็นคนที่แบบว่าจากสุขภาพไม่ดี จิตใจไม่ดีคือจิตใจแบบ หดหู่ซึมเศร้าอะไรเงี้ยพอสุขภาพเราดี มันก็ดีมันอะไรๆมันก็ตามมาไง
อืม
เราก็จะแบบเหมือนคิดบวกมากขึ้นว่าเออทำไมเราไม่ดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ยดีนะที่มันยังไม่สายเกินไปที่เรายังไม่เป็นอะไรร้ายแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอออย่างได้
ถือว่ายังโชคดีจากการที่เราไป ทำศัลยกรรมเรื่องของการโบท็อกซ์หรืออะไรต่างๆมาแล้วตาไม่
อาใช่ๆเพราะว่า
มันยังกลับเนาะ
เราก็ไม่ต้องไปเสี่ยงกับอะไรเดี๋ยวนี้โอ้โฮ โบมันก็พัฒนาไปตามอะเราไม่ว่ากันเนาะใครอยากสวยด้วยวิธีไหนก็แล้วแต่ พี่ก็เคยทำไม่ใช่ไม่เคยทำ
อันนี้คือจากประสบการณ์ที่เจอมา
ใช่ ก็แบบ ใครจะทำทำแล้วสวยเราก็โอเคชื่นชมเราก็เคยอยากสวยเราก็เคยทำ เราก็ไม่ได้ว่าใครไม่ได้แบบว่าเออแล้วแต่ทางสะดวกหรือว่าใครชอบแบบไหนเนาะ ทางเลือกแต่พี่เลือกมาทางนี้แล้วพี่โอเคค่ะ ไม่ได้สวยปิ๊งปังอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราดูดีขึ้นจิตใจเราดีขึ้นโอเคแล้วค่ะ
แล้วมันสามารถช่วยเติมเต็มความสุขให้กับเราได้จริงไหมคะ
ใจ อ๋อแน่นอนค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วในชีวิตส่วนตัว happy ครอบครัวดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันก็ไม่มีปัญหาเรื่องอื่นนะนอกจากสุขภาพที่แบบเราสะสมมานานไงนานนะคะไม่ใช่แบบว่า
โดยรวมสักประมาณกี่ปีคะคุณ
ป๊อปแป๊บอะไรอย่างเงี้ยโอ้โฮพอเริ่ม จาก 30ปลายๆ38 39เริ่มจากพี่มีลูกตอนอายุ38
อืมก็คือเป็น10 ปีนะคะพี่
มันก็ มันก็จะเริ่มแบบว่า
นับวันนับวันมันยิ่งทวีคูณความทร่มานตรงเนี้ยมากขึ้น
ใช อาแล้วพี่ไม่ใช่คนแบบว่าตรากตรำทำงานอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นการที่แบบว่าสุขภาพเราไม่ดีเนี่ยมันต้องมันแย่ไงมันแย่กว่าเรามองคนที่เขาทำงานหนักๆแต่เขายังแข็งแรงอะเออแบบแม่สามีอะไรอย่างเงี้ย ทำงานทุกวันเลยแก่ลงไปแก่ลงไปอะไรอย่างเงี้ย แต่เราอะสบายไม่ได้ทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยทำไมเราดูย่ำแย่ดูแบบ ไปไหนก็ หน้าตาบอกบุญไม่รับอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้โอเคค่ะ
อยากจะให้พี่ปูช่วยบอกถึงคนที่เขาดูในเฟซว่าให้กลับมามองในเรื่องของสุขภาพตัวเองให้มันมากขึ้น
ใช่
นะคะว่ามันมีความสำคัญยังไง
ก็ อืมใช่สุขภาพเราสำคัญก็จริงๆนะคะมันก็มีหลายๆคนเนาะออกมาแชร์ออกมาว่ามีเงินมากมายแต่ถ้าสุขภาพไม่ดีมันก็เท่านั้นเองเงินมันก็มีประโยชน์แต่มันไม่ได้ซื้ออะไรได้ทุกอย่างอย่างสุขภาพเราอะไรอย่างเงี้ยทำงานไปเรื่อยๆมีเงินเยอะๆสุดท้ายก็ไปอยู่ที่โรงพยาบาลใช่ไหมเราก็ไปนอนแบบไม่ได้ใช้เงินเลย เหมือน เราเห็นสุภาษิตพวกนี้เยอะว่าทำงานแต่ก็อย่าลืมดูตัวเองดูแลตัวเองดูแลสุขภาพตัวเองอะไรอย่างเงี้ยพี่เป็นคนที่ตอนนี้ตระหนักถึงสุขภาพของตัวเองและคนรอบข้างด้วยไม่ใช่ว่าเออพอเราดีแล้วเราพอเราดีเราก็อยากให้ลูกเราเนี่ยดีก็ปูพื้นฐานให้ลูกอะอยากให้สามีแข็งแรงก็ตักเตือนกันอะอยากให้เพื่อน เราก็แชร์ให้เพื่อน
เดิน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 จาก
อะไรประมาณนี้
เข้าซอยมาอีกนิดเดียวอะค่ะแถวใต้รถเมล์
คือเริ่มจากดูแลตัวเองให้ดีก่อน
ใช่พอเราดูแลตัวเองได้ดีแล้ว
นะคะแล้วก็ดูแลคนอื่น
เข้ามามันเป็นห้องที่สอง
มันเห็นผล หรือมันโอเคอย่างเงี้ยเราแนะนำคนอื่นได้เต็มปากไงคะ
ค่ะ
เออไม่ใช่สักแต่ว่าพูดเอาตำรามากางแล้วเฮ้ยมันต้องกินนี่ ต้องไปออกกำลังกายแต่เราไม่ทำมันก็เท่านั้นเอง
ต้องทำเองก่อนนะคะแล้วอย่าให้สายเกินไปสำหรับสุขภาพ
ใช่ค่ะใช่
ค่ะ
โชคดีที่วันนี้พี่ไม่ได้เป็นอะไรแบบ ร้ายแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็โอเค
คิดว่าราคาที่เนี่ยแพงไหมคะ
ก็ยังว่าแพงอยู่นะคะแต่ว่าถ้าเราพอใจเนาะถ้าเราพอใจแล้วก็ อย่างถ้าเชื่อมั่นว่าเอออย่างพี่เนี่ยทำมาแล้วมันได้ผลเชื่อมั่นและมีกำลังที่จะจ่ายก็จ่ายเถอะค่ะเพราะว่าตอนแรกพี่ก็อ้ำอึ้งอยู่เหมือนกันแต่พอจ่ายไปแล้วมันได้ผลพี่ก็ว่ามันคุ้มนะคะ เขาไม่ได้บังคับเราเนาะเงินมันอยู่ในกระเป๋าเรา อย่างน้อยลองมาปรึกษาดูนะคะลองมาปรึกษาคุณหมอดู ก็เหมือนเราไปโรงพยาบาลนะคะ หมอบอกว่าเราเป็นอะไรเป็นอะไรเราไม่รักษาก็เหมือนกันที่นี่เขาไม่ได้บังคับเราเนาะ อืมอยู่ที่ความเต็มใจอะไรเงี้ย
การให้สัมภาษณ์ของพี่ปูครั้งนี้ก็มาจากความเต็มใจความสมัครใจของตัวพี่ปูเองด้วย
ยินดีค่ะยินดีมากเพราะว่าทุกครั้งที่พี่บอกนะว่าพี่ก็มาได้ดีนะตรงนี้เพราะว่าพี่ก็ดูคลิปที่คนอื่นเขาเอามาแชร์เหมือนกัน ก็เราก็ยินดีไง ไม่ต้องมาจ้างไม่ต้องมาแบบอันนั้นเออขอความร่วมมือสักนิดนึงโอเคเรายินดีให้ความร่วมมือ ด้วยความเต็มใจค่ะ
ขอแสดงความดีใจกับคุณปูด้วยนะครับ ทางคลินิกนายแพทย์พงศธรก็ต้องขอขอบพระคุณคุณปูที่มาแชร์ประสบการณ์ เพื่อเป็นวิทยาทานให้แก่ผู้ที่มีปัญหาสุขภาพทั้งทางร่างกายและอารมณ์เกี่ยวกับภาวะซึมเศร้า ให้ได้มีทางเลือกในการดูแลตนเอง เพราะเป้าหมายของเราคือให้คนไข้ลดปริมาณยาที่ใช้จนถึงขนาดไม่ต้องใช้ยา ปรับร่างกายและระบบต่างๆ ให้กลับมาโดยธรรมชาติที่สุด ทางคลินิกนายแพทย์พงศธรปรารถนาอยากให้ทุกคนสุขภาพดี สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ